จอร์จ กัมโบซอสได้รับข่าวดี โดยล่าสุดนั้นจอร์จ กัมโบซอส จูเนียร์อดีตแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นไลท์เวทได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดว่า เขาได้รับข่าวดีต้อนรับศักราชใหม่ ด้วยการจรดปากกากับทาง Matchroom Boxing ดิเบลล่าเอนเตอร์เทนเมนต์และทาง Ferocious Promotion สำหรับทางจอร์จ กัมโบซอสเขาเป็นนักชกชาวออสเตรเลียในวัย 31 ปี เขามีสถิติการชกชนะ 21 ครั้ง ชนะน็อก 10 ครั้ง เขาแพ้ 3 ครั้ง และเขาก็ยืนยันว่าจะเลื่อนพิกัดมาชกในรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทพิกัด 140 ปอนด์ โดยเขาตั้งเป้าคัมแบ็กในต้นปี 2025 เพื่อชิงแชมป์โลกเป็นครั้งที่ 2 ส่วนรายละเอียดของไฟต์ต่อไปของเขายังไม่ได้ประกาศ จอร์จ กัมโบซอสเขายังได้กล่าวอีกว่า ผมตื่นเต้นมากที่จะได้เข้าร่วม Matchroom Boxing และได้เซ็นสัญญาร่วมโปรโมท 3 ทางกับทาง ดิเบลล่าเอนเตอร์เทนเมนต์โปรโมเตอร์ที่ร่วมงานกันมายาวนาน และทาง Ferocious Promotion ผมประสบความสำเร็จอย่างมาก และมีประวัติที่ดี เมื่อได้โปรโมทในรายการ Matchroom Boxing โดยชนะการชกในไฟต์ตัดเชือกในสหราชอาณาจักรกับทางลีเซลบี และที่สำคัญที่สุดคือชัยชนะเหนือทีฟิโมโลเปสที่เมดิสันสแควร์การ์เดนจนได้เป็นแชมป์รุ่นไลท์เวทไร้ข้อโต้แย้ง จอร์จ กัมโบซอสกล่าวเสริมอีกว่า ผมขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะว่า ผมจะเลื่อนพิกัดขึ้นไปชกในรุ่น 140 ปอนด์ และการเซ็นสัญญากับแมทรูมก็จะทำให้ผมประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง และสามารถสร้างเกียรติประวัติที่ผมต้องการจะทิ้งเอาไว้ในวงการมวยโลก จอร์จ กัมโบซอสกล่าวนั่นเอง